One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ ตอนนี้มานั่งอยู่ชายหาดพัทยาจ้า เดี๋ยวจะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ จะเดินไปทาง Walking Street นู่นค่ะทางเซ็นทรัลพัทยา ไปถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าเหนื่อยก็จะขึ้นสองแถวกลับบ้านเรานะคะ สะดวกสบายค่ะ ค่ารถสองแถวก็ไป10มา10เองนะคะ ยังราคาเดิมอยู่ค่ะสำหรับพัทยาจ้ะ เดี๋ยวชมชายหาดไปด้วยกันนะจ๊ะวันนี้ค่ะ เดินเดินเดินนะคะพาพ่อใหญ่เดินชายหาดพัทยาวันนี้จ้ะอากาศก็เที่ยวครึ้มเที่ยวแดดเที่ยวลมนะคะโชคดีว่าไม่มีฝนนะคะตอนนี้ค่ะ แต่เมื่อคืนวานนี้ฝนตกยังกับฟ้ารั่วนะคะทางพัทยาก็นะคะ ได้ลุ้นกันไปวันต่อวันเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะชายหาดฝั่งทางนี้นะคะโค้งลงมาจากห้างเทอร์มินอล21ค่ะหรือว่า ชายหาดโซนทางพัทยาเหนือก็ว่าได้นะคะ ทางนี้นะคะสำหรับชายหาดก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะ3 ปีที่แล้วที่โตโต้ไม่ได้มานะคะ จากต้นมะพร้าวก็เป็นต้นตาลสลับกันไปแล้วก็ ทางเดินบน เรียบถนนและฝั่งชายหาดก็ถือว่าใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะคะกว้างขวางเดินสบาย สำหรับนักท่องเที่ยวเลยทีเดียวค่ะ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีหรอกค่ะว่างๆนะคะสำหรับพวกเตียงพวกชายหาดตอนนี้ก็ ว่างก็รอกันหน้าทัวร์นู่นนะคะทุกคนค่ะ นู่นค่ะ กำลังแดดขึ้นนะคะเห็นไหมคะเรือเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ชม ชายหาดกันไปยาวๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ใครคิดถึงบ้านคิดถึงทะเลบ้านเรา ก็ดูคลิปวิดีโอไปกับโตโต้เลยเด้อจ้ายังอยู่พัทยาอีกหลายวันนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะวันไหนที่ไม่อยากไปทางทะเลก็นั่งสองแถวมานะคะ10 บาทเองนะคะคนละ10 บาทก็มาเซ็นทรัลบ้าง ไปห้างเทอร์มินอล21บ้างนะคะ
เดินเดิน กลับบ้าน
พาพ่อใหญ่ไปกินกาแฟบ้างกินเค้กกินอะไรสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะทุกคนค่ะ
กลับบ้านที่รัก
อุ้ยสงสัยน้ำซัดนะคะเมื่อคืนวานคืนก่อนฝนตกหนักมากนะคะ ชายหาดทรายก็เลยลงไปแบบนี้เลยค่ะ นู่นนักท่องเที่ยวก็มีอินเดียนะคะจะมีเป็นกลุ่มๆบ้างนะคะ อินเดียเอยอาหรับเอยนะคะจะมีบ้างเหมือนกันค่ะที่มาเที่ยวทางพัทยาเรานะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ เขาก็รอกันหน้าไฮนะคะทุกคนค่ะ สำหรับพ่อใหญ่เองก็สดชื่นหน้าบานเหมือนกันนะคะมาอยู่ทางพัทยาจ้า ถึงเราจะไม่ค่อยชอบเล่นน้ำทะเลเท่าไหร่ แต่ก็มันก็สารพัดนะคะ สารพัดสิ่งให้ดูเหมือนกันนะคะสำหรับพัทยาก็ ไม่ว่าจะเป็นชายหาดทะเลเอ่ยห้างสรรพสินค้าต่างๆ สถานที่ท่องเที่ยววัดวาอารามนะคะ สวนนงนุชเอ่ย ตลาดน้ำสี่ภาคก็เอ่ยหลากหลายสถานที่นะคะ ปราสาทสัจธรรมด้วยนะคะ ถ้าขึ้นเขาพระใหญ่ด้วยจุดชมวิวที่สวยที่สุดของพัทยานะคะ หลากหลายอย่างที่เราสามารถเลือกได้ถ้ามาเที่ยวพัทยานะคะ อยากเห็นหยังเจ้าก็ได้เห็นนะคะสำหรับพัทยานะคะสำหรับโตโต้เองก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีกับพัทยาทุกตรอกซอกซอยนะคะ10 กว่าปีที่ใช้ชีวิตอยู่พัทยามาก่อนนะคะ ไปไหนเราก็เลยคล่องหน่อยนึงนะคะ ถ้าใครที่มาใหม่ๆก็จะตื่นหน้าตื่นหลังจะไม่รู้เทคนิคเท่าไหร่กับการใช้ชีวิตที่นี่นะคะไม่ว่าการเช่ารถเหมารถหรือว่าการขึ้นรถสองแถว นะคะ ถ้าเราถามราคาเขาก็จะบอกอีกราคาหนึ่งแต่ถ้าเรารู้ ราคาอยู่แล้วเราก็จ่ายแค่10 บาทนะคะทุกคนค่ะถ้าเราไปถามบางที่ใกล้ๆเขาก็เอาคนละ20ก็ว่ากันไปถ้าไกลเขาเอาคนละ50นะคะแต่เราก็เห็นความสมควรนะคะว่าใกล้ว่าไกลนะคะแต่จริงๆแล้วก็20หรือว่า10 บาทนะคะ ใกล้จะถึงช่วงพัทยากลางแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าพ่อใหญ่เหนื่อยก็ค่อยจะขึ้นรถสองแถวนะคะถ้าไม่เหนื่อยเราก็จะเดินกันไปพักกันไปนะคะ อยากซื้อผลไม้ซื้อแตงโมก็จะซื้อกินกันไปแวะกันไปทั่วนั่นแหละค่ะวันว่างๆวันนี้นะคะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know. It's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving.
Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed?
สำหรับช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะ จะวนอยู่พัทยาอีก 4-5 วันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นก็จะเข้ากรุงเทพ3 วัน 4 วันก็ถึงเวลาบินกลับประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์แล้วนะคะพ่อใหญ่ก็เริ่มคิดถึงบ้านแล้วค่ะ เริ่มคิดถึงฮอลแลนด์แล้วจ้า He missing Holland already everyone อยากกลับไปหนาวอีกแล้วใช่ไหมถ้ากลับไปก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่า2 อาทิตย์ละเต็มที่อากาศก็จะหนาวแล้วทางยุโรปนะคะ พ่อใหญ่เริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวโตโต้กับพ่อใหญ่ก็จะนั่งสองแถวกลับแล้วค่ะ วันนี้ก็พาชมชายหาด พัทยานะคะ ความสวยงามหรือว่าความว่างเปล่าก็ว่ากันไปนะคะ อยู่กันด้วยความหวังนะคะ ทุกคนนะคะ ก็หวังว่านักท่องเที่ยวจะมากันช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภานะคะ ก็หวังว่าจะมากันเยอะๆ เศรษฐกิจบ้านเราจะได้ดีขึ้นนะคะ นี่นะคะให้ชมชายหาดกันให้หายคิดถึงเมืองไทยให้หายคิดถึงพัทยาบ้านเราเลยค่ะสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เข้ามาติดตามทั้งใหม่และเก่า ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แฟนคลับ FC ทั้งในประเทศต่างประเทศทั้งอยู่ทางพัทยาก็ดีใจมากๆนะคะ ตั้งแต่มาเมืองไทยดีใจมากค่ะได้เจอ FC แฟนคลับแล้ว 9 คนนะคะ ที่เข้ามาทักทายที่มาไหว้ทักทายกันโตโต้ก็ดีใจมากนะคะ ขอบพระคุณที่มาติดตามช่องน้อยๆของโตโต้นะคะ จังใดก็ดีใจหลายๆเด้อค่ะขอบพระคุณมากๆที่มาติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าจบแล้วก็คือจบเลยนะคะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนี่แหละค่ะชายหาดพัทยานะคะสำหรับวันนี้ก็เที่ยวครึ้มเที่ยวแดดนะคะ พ่อใหญ่เหนื่อยมากแล้วค่ะจะพาแกนั่งรถสองแถวกลับแล้วนะคะทุกคนค่ะแกรออยู่ที่ร่มแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจากพัทยานะคะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขจ้า ขึ้นสองแถวกลับบ้านแล้วจ้าทุกคนค่ะสองแถวก็ว่างเหมาไปเลยจ้าคนละ10 บาทนะคะ